เอา คลิปต่อมาพี่น้อง <coughs> คลิปต่อมา กล่องข้าวกล่องนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่งค่อนข้างสิต่อเนื่อง เกือบหมดทุกขั้นตอนเด้อพี่น้อง ติบข้าวฝานี่ว่าซั่นเถาะ ขั้นตอนทุกขั้นตอน เฮ็ดให้เบิ่งจนละเอียดเติบอยู่ บัดนี้พอเฮาสานขึ้นมาได้ขนาด แทกจากนี่มานี่ แล้วก็เฮามาแทกจากนี่มานี่ พอดีกันแล้ว บัดนี้ก็สิทำการม้วนเด้อพี่น้องเด้อ ม้วน ม้วนก็คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ม้วนก็คือเก่า เฮาก็หาเบิ่ง หาเบิ่งหม่อง หม่องเฮาสิมาจอดตอก ว่าหม่องใดมันตอกมันเหลือยาว มันตอกมัน อ่า ค่อนข้างสิบ่แตก ตอกมันดีมันงาม หม่องใดตอกมันดีมันงาม มันบ่แตก มันเป็นตาสอดง่ายเสียบง่ายบัดเฮาจอด เฮาก็มาหาเบิ่ง หาไปหามาก็หม่องนี้ล่ะพี่น้อง คิดว่าน่าสิดีที่สุดแล้วก็ตอกเหลือยาว หม่องนี้ เฮาก็เริ่มเลย เริ่มขั้นตอนสิม้วนเลย ก็หาเส้นไปกลับ สอง สาม สี่ ห้า ลายสองนอนนี่แหละ บัดนี้ก็สานกลับ บัดนี้สานกลับสามเส้นพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม บัดนี้ดึงขึ้นมาทั้งเบิด บัดนี้ดึงขึ้นมาเบิด เอาตัวนี้ลงไปเบิด บัดนี้ ม้วนข้างซ้ายเด้อพี่น้อง ติบข้าวติบหนึ่งนี่คันสิให้อันฝาหนึ่งแต่ละฝานี่ คันสิให้ม้วนแล้วพอดีกันเลยนี่ ข้างหนึ่งม้วนไปขวา ข้างหนึ่งต้องม้วนไปซ้ายพี่น้อง คันเฮาสิม้วนไปขวานำกันเบิด คันบ่เกินก็หลุด <laughs> คัน คันบ่สั้นกว่าก็ยาวกว่า คันสิให้มันพอดีกันนี่ก็ต้องม้วนข้างซ้าย ด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งม้วนข้างขวา ด้านลายสองยืนนี่เฮาม้วนไปทางด้านขวา แต่ว่าด้านลายอำเวียนเฮาสิม้วนไปข้างซ้าย นี่ไม้ตอก หม่อง หม่องที่สิเสียบนี่หกเส้น ห้าหกเส้น นี่ให้มันได้ตอก ปลายบ่แตก ให้มัน ให้มันสละสลวยดี เวลาเราเสียบมันเสียบง่าย อ้าว เริ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มม้วน บิดลงมาเส้นหนึ่ง แล้วก็ข้ามสองลอดสองคือเก่าล่ะ ตาม ตามตอกเส้นที่ขัดอยู่นี่ บัดนี้ตอนเราสิเอาขึ้นมาขัด เราก็ไปดึงขึ้นมาอีกเส้นหนึ่ง แยก แยกสองเส้นทั้งที่เราขัดลงไป ให้มันเหลือสอง ให้มันจับคู่ใหม่ไป แล้วก็ดึงขึ้นมาทั้งลุ่มมา ดึงทั้งลุ่มขึ้นมา ดึงทั้งลุ่มขึ้นมาแล้วก็ขัดไว้แล้วก็จัดเข้า ออกมาประมาณนี้ บัดนี้ก็บิดเส้นต่อมา เส้นต่อมาเราก็มาบิดอีก แล้วก็เส้นขัดลอดไปนี่เราก็เอารองตามเส้นเราขัดไว้นี่แหละ กดลงไป จึ๊บ บัดนี้พอเรานี่เราก็สิขัดอีก เวลาเราขัดนี่เราก็มาแยกสองเส้นทั้งลุ่มนี่ที่มันติดกันลงไปที่เราคมลงไป เราขัดลงไปเท่าแล้ว เราก็ดึงตัวหนึ่งขึ้นมาแยกออก แล้วก็เอาตัวเทิงๆนี่ลงไปเป็นคู่อีกตัวหนึ่ง จับคู่ใหม่ จับคู่ใหม่ให้ แล้วก็ไปดึงเอาเส้นทั้งลุ่มมา ไปเรื่อยๆแล้วก็บิดตัวเส้นต่อไปอีก ไปเรื่อยๆพี่น้องแบบเก่านี่ล่ะ เส้นที่เราเอามาขัดไว้เราก็เอาเส้นที่เราบิดนี่รองลงมานำ รองลงมานำ แล้วก็เราก็มาแยกเส้นนี้ขึ้นมาอีก เส้นนี้ก็แยกลงไปคือเก่า ได้สามเส้น ต่อไปเส้นที่สี่ <coughs> เส้นที่สี่ขัดคือเก่า ดึงลงมา คันตอกเหลือยาวสิมันสิอันนั้นง่าย มันสิเฮ็ดง่าย เฮ็ดให้เบิ่งก็สาธิตให้เบิ่งก็พี่น้องก็เหลียวเบิ่งแล้วก็เป็นตาเข้าใจง่าย คันตอกสั้นนี่เราต้องได้เราต้องได้จับอยู่ตลอด มัน มัน มันบัง มันบัง มันอาจสิบ่เห็นมุมชัดๆ เส้นถัดมา ถัดมาเรื่อยๆพี่น้อง ไปเรื่อยๆจนกว่าสิจอด แล้วก็มาแยก ออกจากมุมกล้องอีกแล้ว เราก็มาแยกนี่ขึ้นมาคือเก่าหั่นล่ะ ชึบขึ้นมา ขัดลงไป ปึ๊บ มันแห้ง มันแห้งเราก็ฉีดน้ำใส่จักหน่อย บิด จับดึงลงมาบิด ตึ๊บ กึบ แยกเส้นนี้มาอีก จับเส้นนี้ขึ้นมา กึบ บิดปึ๊บ ไปเรื่อยๆพี่น้อง เรียงเส้นเรียงเส้นไปจั่งซี้แหละ ปึ๊บ บ่ได้ยากดอกพี่น้อง ม้วนติบข้าว จึบ เส้นที่เราเอาขึ้นมานี่ เนี่ย มันสิเป็นลายสองขึ้นมา มันก็สิลอดสอง ข้ามสอง เส้นที่เราเอามาขึ้นมาขัด แต่ว่าคันพี่น้องจับบ่ถูกเส้นในสุดไปได้เส้นถัดไปนี่ขึ้นมาขัดนี่ มันสิเป็นลอดสามทันทีเด้พี่น้อง <coughs> มันสิเป็นลอดสามแล้วมันสิบ่ถูก ให้สังเกตดีๆ บางเทื่อไม้ตอกเรามันอยู่ใกล้กันซ้อนๆกันนี่ เราดึงขึ้นมาแบบเราไปดึงผิดเส้น แทนที่เราสิเอาเส้นถัดไปจากนี้จั่งซี้ เราก็ไปดึงเอาเส้นข้ามไปอีกจั่งซี้ มันก็สิเอาขึ้นมาขัดนี่ เวลาเราเอาขึ้นมาขัดนี่ มันสิเป็นข้ามสาม ตัวนี้มันสิข้ามสาม มันสิลอดสามนะ มันสิลอดสามทันที มันสิบ่ถูก เฮ็ดให้เราไปทางหน้ามันก็สิเป็นลอดสามไปตลอด เวลาไปจอด เวลาเฮ็ดไปแล้วไปจอด บัดสิแล้ว มันก็สิสอดบ่ถูก มันสิไปสอดเข้ารูเดียวกัน ตัวสุดท้าย พยายามเบิ่งให้ดี บางเทื่อที่เราเฮ็ดมาก็ บางเทื่อก็หลง มีหลง ก็ได้แก้ไขใหม่เอา บางเทื่อก็ได้ม้างคืนมา บางเทื่อบ่ม้างก็ไปแก้ไขเอาทางหน้า ไปแก้ไขทางหน้า ซุมที่ผิดก็ให้มันผิดไปอยู่หั้น แล้วก็ไปแก้ให้มันถูกต้องเอาทางหน้า <laughs> บางเทื่อมันไปไกลแล้วเราค่อย ค่อยเห็น ค่อยคิดพ้อ ค่อยรู้จักว่ามันผิด อันสิถอนคืนก็มันไปไกลแล้วเราก็คร้านแก้ว่าซั้นเถาะไป คร้านม้าง ก็เลยแก้ไขเอาทางหน้าเลย ห่าลางเทื่อก็ดาย แต่ว่าคันพี่น้องเฮ็ดก็ให้สังเกตดีๆ คันเทื่อไปแก้เอาทางหน้าบัดสิแก้บ่เป็น คัน คันผู้บ่ชำนาญบ่รู้จักวิธีแก้มันสิแก้บ่เป็น คันแล้วติบข้าวฝานี้แล้ว สิพาไปเบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งเขาเจ้าสานของปอกหาอยู่ เพราะว่ามีคนสานอยู่ เขาเจ้าสานซุมื้ออยู่ แต่ว่าหากบ่ค่อยได้ไปเล่นนำเขาเจ้า มื้อหน้าอาจสิพาไปเบิ่งของปอกหา คั่นรายการอยู่ ก็มีอยู่ดอกเพิ่นสานกะต่ากะเต๊อะอิหยังก็มีอยู่ที่คือ เอ่อ หลายๆคนที่เคยเอาคลิปเพิ่นมาลงให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ เพิ่นก็สานกะต่าสานนั่นสานนี่อยู่ตลอดล่ะผู้เฒ่าเพิ่นสาน แต่เราก็บ่ค่อยมีเวลาไปเล่นนำเพิ่น อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เราก็มาเฮ็ดของเราอยู่ก่อมัน เฮ็ดกระติบข้าวเฮ็ดหยัง ก็เลยเราก็เลยถ่ายทำเอาแต่ของเรานี่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน คันเราไปถ่ายทำเอาของผู้อื่นก็ได้อยู่ แต่ว่าเอามาให้พี่น้องเบิ่งก็เป็นลักษณะภาพ ภาพรวมๆ มันสิบ่มีอิหยังเน้นๆปานใด เพราะว่าเราก็บ่สามารถสิไป เอ่อ เฝ้าเพิ่นได้ตลอด บางเทื่อเราไป เราไปเห็นตอนเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เราก็ได้เอาตอนที่เพิ่นเฮ็ดมาให้เบิ่ง ไปบางมื้อถืกเทื่อเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นนอนเล่นก็กลับคืนมาคือเก่า <laughs> เพราะฉะนั้นก็ <coughs> เบิ่งของเราไปซะก่อนพลางๆ คันแล้วติบข้าวนี่แล้วก็เบิดไม้ตอกนี่แล้วก็สิพาพี่พาน้องไปหาไม้ไผ่มาสานของสานกะต่ากะหม่องให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเรียนสานกะต่ากะหม่อง คันผู้ใดอยากสานเป็นก็ได้ เตรียมตัวไว้ สิพาสาน สิพาเฮ็ด คันพี่น้องว่างๆอยากเฮ็ดเล่น เฮ็ดใช้เจ้าของหรือ อยากเฮ็ดซื้อเฮ็ดขายก็เรียนเอาพี่น้อง เรียนเอา บ่มีอิหยังยากเกินที่เราสิเฮ็ดบ่ได้ดอก ขอแต่ว่าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ สืบสานไว้ให้ลูกให้หลาน อย่างน้อยเราบ่ได้ซื้อก็ดีอยู่ เพราะว่าชีวิตประจำวันบ้านนอกบ้านนาเราก็ต้องใช้พวกนี้อยู่แล้ว ใช้ติบข้าว ใช้กะต่า ใช้ของ ใช้หยังทำประกอบอาชีพทำมาหากินเราอยู่แล้ว คันผู้ว่างๆบ่มีเวียกก็พอเฮ็ดเล่นอยู่ แต่ว่าคันหมู่ผู้มีอาชีพหน้าที่การงานแล้วเพิ่นก็บ่มาห่วงนำเราดอก ฮอดบ่เบิ่งของเราพู้นแหล้ว <laughs> บางเทื่อก็ดะ เราเฮ็ดลงคลิปไปเพิ่นก็บ่สนใจดอก คาดว่านี่ก็คือสิมีตั้งแต่ เอ่อ ผู้ที่มีใจมักทางด้านนี้ล่ะ ที่เขามาเบิ่งกันก็ดะ คนที่เพิ่นเฮ็ดอาชีพอื่นก็ส่วนใหญ่เพิ่นก็คือสิบ่เข้ามาเบิ่งดอกเบิ่งทรง ไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ขัดไปซี้ล่ะ ตามที่จริงนี่คันแม่นเราบ่ บ่สานเฮ็ดคลิป บ่สานถ่ายคลิปนี่ เราม้วนจนสุดพู้นเดะ เพิ่นไม้ตอกนั่น เราสิบ่ เราสิบ่ให้มันได้ตัดนั่นเลย เวลาเราม้วนแล้วมันสิสุดพอดีเลยในไม้ตอก เราสานขึ้นไปได้อีกลายหนึ่งสองลายอยู่ สานไปกลับได้อีกสองเที่ยวพู้นแหละ ไปเที่ยวหนึ่งมาเที่ยวหนึ่งจั่งค่อยม้วนก็ได้ แต่ว่าคันเราเฮ็ดแบบนั้นมาม้วนให้พี่น้องเบิ่งก็พี่น้องอาจสิบ่เห็นชัดเจน พี่น้องสิบ่เห็นชัดเจน เพราะว่ามัน มันเฮ็ดยาก มันสิใช้มือบังกุมอยู่ตลอด มันสิขัด มันก็ขัดบ่อยากอยู่ แต่ว่าคันเราเฮ็ดตอก ม้วนตอกยาวยาวจั่งซี้มัน เวลาเราเฮ็ดบางเทื่อมันก็ปล่อยมือได้ เราก็บ่ต้องไปจับไปจ่อมันหลายมันก็อยู่ นี่ คันไม้ตอกสั้นนี่มือนี่สิบ่ได้เอาออกจากนี่ มันสิบ่เห็นชัดเจน นี่ให้มันส่ำนี้พอดีนี่ พอดีม้วนนี่ คันส่ำนี้ คันส้นตอกส่ำนี้พอดีม้วนนะ <coughs> แต่ว่ามันสิต้องได้จับได้กุม นี่เวลาม้วนแล้วมันสิพ้นปิลิตพอส่ำนี้ มันสิพอดี บ่ได้ถิ่มไม้ตอกหลาย แต่ว่ามันหังสิได้เฮ็ดยากแหน่จักหน่อย คันเฮ็ดให้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ มันสิบ่ค่อยเห็นชัดเจน ก็เลยจงตอกยาวๆไว้เฮ็ดให้เบิ่ง บางเทื่อม้วนไปมันบ่ถึงก็ได้ต่อตอกพู้นล่ะพี่น้อง ต่อตอกคือเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง บาง บางคลิปก็ได้ต่อตอกให้พี่น้องเบิ่งอยู่ มันสั้น แล้วก็บางเส้นมันบ่ถึงจั่งซี้นะ เราก็ต่อเอา เราก็เอาไม้ตอก ไม้ตอกสานเรานี่ล่ะมา วิธีต่อก็บ่ยากดอก ถ้ามันบ่ถึงก็ได้ วิธีต่อก็สมมุติว่า สมมุติว่าเส้นนี้มันบ่ถึง เส้น สมมุติว่าเส้นนี้มันบ่ถึง เส้นนี้มันมาแต่ไส เราก็ลองให้มันไปแต่พี้ เส้น มันไปแต่พี้ ไปพี้ ไปพี้ พี้ ขึ้นมานี่ เราก็ใช้ไม้นี่ ใช้ไม้เปื่อยที่เราไม้เสียบนำทางเรา เสียบเข้า ลองเข้า เสียบ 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 เสียบไป แล้วเราก็เอาไม้ตอกสอด สอด สอดตาม แล้วก็ดึงขึ้นมาพี้ ให้มันพ้นอยู่พี้ <coughs> โดยเส้นมันบ่ถึงเราก็ตัดออก เราก็เส้นใหม่มาสอดใส่ แล้วก็ม้วนไป คือเก่า ดีคือเก่า แต่ว่ามันก็สิเสียเวลามันช้าแด่ ถ้ามันได้ต่อได้หยังก็ได้ แต่ว่าบางเทื่อก็ เราอยากได้ติบข้าวมันสูง ตอกเราสั้น แต่ว่าเราก็อยากได้ให้มันสูงที่สุด เท่าที่เราสิเฮ็ดได้ เราก็เฮ็ดคือว่านี่ล่ะ ม้วนสั้นๆ <coughs> แต่ว่าคันม้วนสั้นๆมันมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องอาจสิเหลียวไปไสเห็นแต่มือมันสิบ่เห็นชัดเจน มันได้ใช้แต่มือกุมไว้ตลอด มันบ่คือตอกยาว คันตอกยาวนี่ เราเฮ็ดหยังก็ปล่อยมือมันก็ง่าย เฮ็ดให้เราเหลียวแล้วเห็นชัดเจน อืม อืม ม้วนมาก็ได้ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาตอนม้วนทางซ้ายนี่ให้พี่น้องเบิ่ง ม้วนซ้ายให้พี่ให้น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกันอีก สิม้วนซ้ายม้วนขวามันก็บ่แตกต่างดอกพี่น้อง แต่ว่าคันผู้เฮาชำนาญเด้ แต่ว่าคันมือใหม่ก็คันไปทางบ่แม่นถนัดก็อาจสิบ่คล่องปานใด บ่ถนัดอะ คันผู้ใดมือใหม่เฮ็ดใหม่ก็ขอให้พี่น้องม้วนไปทางที่เจ้าของถนัดก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ คลิปต่อไปก็ท่าเบิ่งตอนต่อไปอีก สิเป็นตอนใด อาจสิเป็นตอน อ่า ม้วนใกล้สิจอดว่าจอดแล้วสิเฮ็ดแบบใด ตอนจอดสิเฮ็ดแบบใด เฮ็ดจอดแล้วแล้วสิเฮ็ดแบบใดก็จะคอยติดตามต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ